มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับชุดโปรพิเศษพี่ ชุดนี้ทั้งหมดราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทพี่ราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ นี้เป็นชุดโปรพิเศษพี่ อย่างแรกเป็นตู้เชื่อมของ แฟดพี่ตัวนี้หกร้อยห้าสิบแอมป์นะพี่นะ สามปุ่มปรับตัวนี้ตามท้องตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทพี่นะ อย่างที่สองก็เป็นสว่านพี่ ตัวนี้ครับสว่าน สว่านสามหุนพี่ตามท้องตลาดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทพี่ อย่างที่สามก็เป็นไฟเบอร์พี่ สิบสี่ นิ้วยี่ห้อของ นิวโบลิปนะพี่นะตัวนี้ตามท้องตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เรามาขายเป็นชุดโปรพี่สามอย่างนี้ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้รวมส่งเก็บไปทางนะพี่นะ พี่ก็จะได้ตู้เชื่อม สว่านสามหุนถุงมือ สายเชื่อมยาว สิบ เมตร บวก สาม เมตร หน้ากากแปรงเคาะ ครบชุดพี่ตามภาพนี้ได้หมดเลยครับผม ถ้าเอาเป็นชิ้นตู้เชื่อมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะพี่นะ ถ้าเอาไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้วราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าพี่เอา สว่านอย่างเดียวก็ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะพี่นะ เอาทั้งหมด ครบชุดราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ พี่จะได้ทั้งหมดที่วางไว้เลยครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยพี่ อันนี้เป็นตู้เชื่อมยี่ห้อแฟลชนะพี่นะ หกร้อยห้าสิบ แอมป์มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ สามปุ่มปรับ สองหน้าจอนะพี่นะ อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ